สวัสดีครับ กลับมาพบกับ ABR Channel นะฮะ หลังจากห่างหายไปนาน วันนี้เรามาแกะกล่อง Lotoo PAW 1 มาดูข้างในกันเลยดีกว่า ด้านในก็เป็นกล่องสีดำสวยงามสไตล์ lotoo นะครับ เปิดฝามาก็เจอตัวเครื่อง อันเล็กนิดเดียวเอง เรามาดูช่องด้านหน้ากันดีกว่าครับ นี่เป็นสาย USB แบบ 3.0 นะครับ เพราะว่าเป็นสีน้ำเงินแล้ว แล้วก็หัวเป็นทองเหลือง อีกด้านหนึ่งเป็น Type C หัวทองเหลืองเหมือนกัน ส่วนตัวเนื้อสายเนี่ย เป็นแบบสายถัก เป็นสายผ้าถักมาแล้วนะฮะ ฟังเสียง ดูแข็งแรงทนทานครับ แล้วก็ด้านในก็ยังมีสายเหมือนคล้ายๆสายห้อยมือถือครับ ตัวเชือกเนี่ยมันยืดได้หน่อยนึงนะฮะนี่ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันเลยดีกว่า นี่ก็เป็นใบวารันตีนะครับ แล้วก็ manual guide นะฮะ วางไว้ นี่ข้างในก็จะมีอุปกรณ์ใส่ไว้อย่างสวยงาม ตัวนี้เป็นตัวหนีบเข็มขัด เป็นโลหะทั้งตัวนะฮะ น่าจะเป็นสแตนเลสมั้ง ดูแข็งแรงแล้วก็สวยงามครับผม ส่วนอันนี้เป็นตัวที่ไว้ขันปิดช่องด้านบนนะครับ ปิดน็อตช่องด้านบน ไม่รู้เหมือนกันว่าใช้ทำอะไร แต่ว่าเป็นพลาสติกแล้วก็ไอตัวอันนี้ไว้หมุนล็อกกับน็อตด้านล่างฮะ ลื่นดีเหมือนกัน เอาไว้เล่นได้ ส่วนนี้เป็นเคสซิลิโคนครับ เหนียวใช้ได้ สกรีนก็ดูเข้มชัดเจนนี่ฮะ ลองดึงยืดเต็มที่เลย ต่อไป ไขควงน้อยฮะ ปุกลุกน่ารัก จริงๆเฉพาะไขควงนี่ก็น่ารักแล้วนะฮะ หาไซส์นี้ไม่ค่อยได้ สวยงาม เอาไว้ไขกับไอตัวหนีบหูเข็มขัด เข้ากับเครื่อง นี่เรามาดูพระเอกของเราดีกว่า คลาสสิก สวยงาม ด้านหลังนะครับ มีสลักลาย PAW 1 แล้วก็ฝานี่น่าจะเป็นเหล็ก ปองแปงปองแปง ปิดด้าน ไปดูด้านในกันดีกว่า ใช้ถ่านแบบ AA 2 ก้อนนะครับ ถือว่าหาง่าย จะเป็นถ่านชาร์จก็ได้ อ้าวแค่แป๊กเข้าไป เสียงมันเพราะจริงๆ ด้านนี้เป็นปุ่ม power นะครับ แล้วก็มีโฮนะฮะ ไว้สำหรับล็อกปุ่มกดต่างๆ แล้วก็รูหูฟังครับโฟน ส่วนด้านบน อันนี้มันเป็น Recorder นะครับ เพราะฉะนั้นมันจะมีแจ็คที่เป็น external mic อันนี้ไว้สำหรับ record เสียงนะครับ เป็นรูไมค์ส่วนตัวทองเหลืองนี้น่าจะเป็นตัวจ่ายไฟไปที่อุปกรณ์หัวไมค์ของเขา อย่าไปเผลอเสียบสายหูฟังตรงนี้นะครับ ดูด้านหลังอีกทีครับ นี่สลักไว้อย่างงดงาม PAW 1 ฝาก็แข็งแรง ส่วนรูนี้ก็เอาไว้ยึดกับที่หนีบเอว ที่เห็นตอนแรก เรามาดูด้านซ้ายของเครื่อง มีปุ่มเพิ่มลดเสียง แล้วก็ปุ่มฟังก์ชัน อันนี้เราสามารถ setting ได้นะครับ ว่าอยากให้มันใช้ทำอะไร ด้านหน้าก็สไตล์เครื่อง Recorder ครับ จะปุ่มเยอะหน่อย แต่ว่าเขาก็พยายามประยุกต์ให้มันใช้ฟังเพลงได้นะครับ ปุ่มซ้ายสุดนี่ก็เป็นไฟแสดงสถานะ แล้วก็ Record ปุ่มแดงนะฮะ นี่แต่เดี๋ยวผมลองเล่นอีกที เราจะมาดูรายละเอียดปุ่มพวกนี้ต่างๆในรีวิวทีนะครับ ลองเปิดเครื่องให้ดูดีกว่า อ่ะ UI ก็ lotoo ครับ UI แบบคลาสสิกขาวดำ นี่ก็ลองลงเพลงไว้แล้วบ้างบางส่วนนะฮะ ลองเล่นให้ดูนะครับ มันมีลำโพงด้วยฮะ เป็น recorder มีลำโพงก็จะไม่แปลกนะฮะ แต่ถ้ามองในมุมของเครื่องเล่นเพลงเนี่ย แล้วมีลำโพง มันก็จะแปลกๆหน่อย แต่ก็ไว้ใช้เช็คได้นะครับว่า เสียงที่เราอัดไปเนี่ย เข้าหรือเปล่า เพลงที่เราเล่นเนี่ยออกหรือเปล่า นี่สามารถเช็คผ่านลำโพงได้ครับ ถือว่าดังเหมือนกันนะเนี่ย แล้วก็เสียงใสด้วย เลือก volume เขาจะไม่เหมือนพวก DAC player นะครับ เพราะว่าเขาเป็น Recorder เขาจะ ใช้หน่วยการ จากลบมาจนถึงเต็มที่ 6 เดซิเบลนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูไมค์ของเขาเลยดีกว่า นี่คือ ไมค์ที่ติดมากับตัว player นะครับ เป็นชุดไมค์ LM 180A ขนาดกล่องก็เล็กกว่านิดหน่อย เรามาดูด้านในกันเลยดีกว่า อ่ะ สไตล์เดิมนะครับผม กล่องด้านในก็จะเป็นสีดำ มีคำว่า Lotoo อยู่ตรงกลาง นี่ บอกเลยว่า เรียบหรู แค่คำว่า LM180A นี่ก็เงาสวยงามแล้วนะครับ เดี๋ยวเอาของมาวางไว้ก่อน เรามาดูด้านในดีกว่าว่าเขาให้อะไรมาบ้าง อ่ะ อันนี้น่าจะเป็น Dead Cat นะฮะ หรือว่า Windshield นั่นเอง เอาไว้ใส่กับหัวไมค์นะครับ ด้านในมี User Guide เราไม่ต้องดูหรอก ระดับนี้แล้ว มาดูด้านล่างกันดีกว่า นี่ครับ เป็นแจ็ค 3.5 แต่ว่าเป็นแจ็คไมค์นะฮะ แล้วก็ นี่ ไอจุดทองเหลือง 3 จุดนี่ก็คือไว้สำหรับนำไฟขึ้นมาจากตัวเครื่องนะฮะ มาให้ตัวไมค์ทำงาน นี่เป็นที่ล็อกตัวไมค์กับตัวหัวน็อตนะทำมาดีเลย สวยงามวัสดุดีมาก จะลองเสียบให้ดูเลยดีกว่า แล้วก็บิดล็อกเข้าไป เป็นไงครับ หน้าตาดูหรูไหมฮะ ใช้ได้เลยนะ ลองคิดภาพดูครับ เราพกเครื่องเล่นเพลงที่เป็นไมค์แบบนี้ไป โอ้เท่ไม่หยอก เดี๋ยวจะลองใส่ไอ้ตัววินชิลนี่ให้ดูนะฮะ ใส่ยากมากนะครับ สรุปก็คือต้องเอาคู่มือมากางดูวิธีใส่อีกทีนะครับผม นี่ คือมันเป็นหัวมันเป็นยืดแหละ แต่ว่าเขาทำแข็งมาก แล้วก็เขาทำไอ้ตัวชื่อรุ่นเนี่ย ไอ้ตรงป้ายชื่อเนี่ยเป็นที่จับไว้ดึงเนี่ย อ่ะ ผมใส่ได้แล้ว เดี๋ยวจัดทรงให้น้องสักหน่อย นี่เป็นไง อ่ะ เหมือนคุณยายที่หัวฟูๆเลยนะฮะ นึกถึงไอ้ตุ๊กตาของเล่นที่มันแบบ หัวตั้งๆอ่ะ ส่วนกล่องนี้คือ hard case ของเขานะครับผม นี่ ICS P1A สำหรับ PAW 1 โดยเฉพาะ แกะกันเลยดีกว่า อ่ะ กรีดเสร็จแล้วเรามาเปิดดูเลยข้างใน นี่ครับ น้ำหนักใช้ได้เลยนะเนี่ย ไม่เบายวบยาบเกินไป กล่องก็ดูแข็งๆ เดี๋ยวโฟกัสสักหน่อย นี่ อ๋อ ลักษณะเหมือนเป็น ช่องที่สามารถใส่ตัวเครื่องเล่นพร้อมไมค์ได้เลยนะฮะ เดี๋ยวผมจะลองใส่ให้ดู ใส่เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เข้าล็อกพอดีเป๊ะ แล้วก็สายรัดแน่นหนา ส่วนไอตัววินชิลนี่ใส่ไม่ได้แน่นอน ส่วนช่องนี้ก็ใส่พวก accessory สายไฟ ก็ปิดได้ พอดีเป๊ะ เยี่ยม ส่วนตัวกล่องนี่แข็งแรงครับ ไม่ต้องห่วง กดไม่ยุบแน่นอน เรียบร้อยนะครับสำหรับการ unbox